แอปเด็ดเจ็ดย่านสโตร์ตอนที่ สิบเก้า นะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปบนมือถือที่ใช้สำหรับการทำ Intro Intro คืออะไร คือกราฟิก title นะครับ คือตัวกราฟิกที่เอาไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเห็นตามช่อง YouTube ต่างๆ หรือรายการต่างๆ เนี่ยเขาก็จะมี title รายการมาก่อนนะ คือสมัยเป็นรายการทีวีเนี่ย เราก็จะเรียกว่า title รายการ ซึ่ง title รายการเนี่ยมันจะยาวกว่า intro รายการทีวีทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมี title เป็นกราฟิกเนี่ยวิ่งไปวิ่งมามีเพลงประกอบนะแต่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 อะไรก็ว่ากันไป ประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที อย่างนั้นนะเขาเรียก title แต่พอเป็น บน YouTube หรือว่าบนโลกออนไลน์นะฮะยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะเรียกสิ่งที่เขาคั่นมาสมมติผมมาถึง สวัสดีครับผม คิว ที โอปะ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 อะไรเงี้ยนะ เขาก็จะมีคลิปสั้นๆของเขาอะที่เรียกว่า intro คือตัวพวกนี้มันจะประมาณ ห้า วิถึง เจ็ด วิ นะครับ คนหลายๆคนที่เริ่มต้นเข้าสู่การทำคลิปออนไลน์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไอ้ intro แบบนี้ที่ไหน วันนี้ผมจะแนะนำให้มันเป็นแอปอยู่บนมือถือ ต้องขออภัยว่าตัวที่ผมแนะนำเนี่ยมันชื่อว่า IntroMate มันอยู่บน iOS อย่างเดียวครับ บน แอนดรอยด์ มีจริงๆ คือแอปประเภทนี้เนี่ยมีเยอะมากทั้ง iOS และ Android แต่มันไม่ได้ชื่อตัวเดียวกันนี้ ตัวอื่นผมเคยลองแล้วมันไม่น่าประทับใจ มันไม่น่าใช้เท่าตัวนี้ ตัวนี้น่าใช้ และสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้เสียเงิน ตอนสมัยที่ผมดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาใช้ทีแรกมันฟรีครับ มันฟรีแล้วจะมี template ให้อยู่ประมาณ ยี่สิบ แบบ ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านั้น เราต้องไปจ่าย หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ หกสิบ บาท เราก็จะได้มาเพียบเลยนะครับ ซึ่ง แอปตัวนี้นะครับ ชื่อว่า IntroMate โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพหน้าจอขึ้นให้ดูดีกว่า โอเค นะฮะ ก็จะเป็น แอปที่ไว้ใช้ทำ intro โดยที่เขามี template สำเร็จรูปมาให้มากมาย มี background มีเอฟเฟกต์รูปร่าง มีไฟวิ่ง ชุบชับชุบชับ special effect เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีตัวหนังสือมีโลโก้ให้เราขึ้นนะครับ เราสามารถเข้าไป edit นะครับ เลือกรูปแบบที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อรายการเข้าไป ใส่ชื่อคลิปของเราเข้าไป หรือชื่อเรา สร้างเป็น intro ของเราโดยเฉพาะขึ้นมา มีเพลงให้ด้วยเสร็จสรรพ ความยาวของแต่ละอันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า วิถึง เจ็ด วินาที เบ็ดเสร็จครับ คุณเข้าไป edit นิดเดียว ออกมามันจะกลายเป็น intro ทุกวันนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพอดชาร์ก ข่าวสั้นนะฮะ หรือว่าวันนี้ในอดีตอะไรเงี้ย ผมก็ทำจากตัวนี้แหละ สมัยก่อนตอนอยู่ในรายการทีวีข่าวสั้นทันโลกไอที ผมก็ทำจากตัวนี้ นะฮะ เป็นแอปที่แบบว่าคุ้มค่ามากจ่ายไป หกสิบ บาท ทุกวันนี้เขาขึ้นราคาแล้วครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท คือไม่สามารถโหลดฟรีได้แล้วนะครับ แต่คุ้ม ถ้าคุณไปจ้างคนทำกราฟิก Intro ให้คุณเนี่ย คุณจ้างเขาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท เขาไม่ทำให้คุณแน่นอน นี่คุณจ่ายหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แล้วคุณทำได้ทั้งหลายอันนะทำได้ทั้งหลายแบบนะครับ คุณจะทำแบบแหมคลิปหนึ่งแบบหนึ่งอีกคลิปหนึ่งอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ มันช่วยให้งานวิดีโอของคุณเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราตัดต่อบนมือถือเนี่ยทำเสร็จปุ๊บเราก็ Import เข้าไปในโปรแกรมตัดต่อได้เลย Export ออกมาเป็นไฟล์ Full เอช ดี โฟร์ เค อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เทมเพลตมีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละอันสวยๆ ทั้งนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ผมจ่ายเพิ่มไป หกสิบ นะฮะเอ้ยหกสิบ บาท หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ เขาจะมีแบบว่าจ่ายเพิ่มให้อีกนะ มีแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับ คือถ้าใครที่อยากได้แอปตัวนี้ แล้วไปลองแอปตัวอื่นดูนะครับ จะบอกว่าถ้าได้ลองใช้บนไอ้ IntroMate เนี่ยบน iOS คุณจะรู้สึกว่ามันง่ายกว่า คือเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนตัวหนังสือขยายขนาดใส่โลโก้เข้าไป แล้ว render ออกมาเป็นกราฟิกได้เลยง่ายมากนะครับทำออกมาได้ง่ายมากนะฮะตัวอื่นอาจจะมีปัญหาเรื่องโฆษณา มีนู่นมีนี่ มีข้อจำกัด มีแบบน้อยอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ work สุดนะครับ ใครที่อยากได้กราฟิก intro นะฮะ ไว้ใส่ในวิดีโอของตัวเอง ไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ <coughs> คุณถ่ายวิดีโอลูกคุณเล่นสนุกสนานไปเที่ยวสวนน้ำมา คุณก็ทำ title ให้ลูกคุณนิดนึงเลย หรือปิดท้ายหน่อยนึง แค่นี้วิดีโอคุณมันก็ดูดีขึ้นแล้วอะร้อยกว่าบาทเองครับ ลองไปใช้ดูนะครับ IntroMate ครับ แล้วถ้าใครมีตัวอื่นแนะนำได้ด้านล่างนะครับ ใครชอบตัวอื่น หรือตัวอื่นอาจจะเก่งกว่าตัวนี้ ผมอาจจะไม่เคยลอง แนะนำได้ขอบคุณมากครับ เชิญด้านล่างครับ
ล้ำหน้าโชว์